สวัสดีครับผมพ่อใหญ่แดนครับอยากมาลองเพลงให้พี่น้องฟังครับ อ่าเพลงเขียนเอาแต่งเอาฮะมันมวนกับฟังเด้อครับเด้อฮะบ่มวนกับเอาทีมกับป้าโลด <laughs> ครับผมเอาสิลองให้ฟังเด้อบัดพี่น้อง นับไป อย่าเฝ้าไลเด้ออย่าเฝ้าไลเด้อน้องพี่ จงดูให้ดีดูให้ดีพี่น้องเฮาอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปขอเขา ไปเบิ่งนิสัยแม่เฒ่าเดี๋ยวสิว่าเฮา บ่บอกหมู่ เบิ่งฮอดหน้าฮอดตาเด้อหมู่คันหน้าบูดหมู่อยู่เว้าดูทั้งจมทั้งปอยเฮ็ดตาเสียงเลียงแม่นมาทีละน้อยให้เจ้าเฝ้ายกทับถอยเดี๋ยวสิคือคอยผู้ผ่านมา อย่าเอาแต่มักเอาแต่มักอย่างเดียวเจ้าจงแลเลียวฟังคำโบราณว่าดูวัวดูหางดูนางดูแม่นั่นนามันจริงดังคำคนว่าน้ำตาไม่เช็ดหัวเขา ขอโทษเด้อแม่ขอโทษเด้อแม่ผู้เพิ่นดีข่อยเว้าจังซี่ย้อนข่อยเคยเห็นมา แม่ผู้เพิ่นดีก็มีผมก็บ่ว่าให้เฝ้ายกขันมากมาขอแต่งลูกสาวเพิ่น ครับ เอาอีกดิ
วนวนเมื่อกี้นี่มันมันต้องมีสอยบ่
ฮะ
มันมันท่อนที่สองมันมีบ่มันมีท่อนเดียว
โอ้เบิ่งมาหนาตัว
เออเอาเอาเริ่มอีกเท่านึงเออต้องมียังซีไหม
ติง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 ติดติดเด็ดติดเด็ด
เนี่ย ต้องเป็นเพลง
เบิ่งฮอดหน้าฮอดตาเด้อหมู่คันหน้าบูดหมู่อยู่ เว้าดูทั้งจมทั้งปอยเฮ็ดตาเสียงเลียงแม่นมาทีละน้อยให้เฝ้าเฝ้ายกทับถอยเดี๋ยวสิคือข่อยผู้ผ่านมา อย่าเอาแต่มักเอาแต่มักอย่างเดียวเจ้าจงแลเลียวฟังคำโบราณว่าดูวัวดูหางดูนางดูแม่นั่นนา มันจริงดังคำคนว่า น้ำตาไม่เช็ดหัวเขา ขอโทษเด้อแม่ขอโทษเด้อแม่ผู้เพิ่นดี ข่อยเว้าจังซี่ย้อนข่อยเคยเห็นมา แม่ผู้เพิ่นดี กับมีผมกับบ่ว่าให้เฝ้ายกขันมากมาขอแต่งลูกสาวเพิ่น
โอ้สุดยอดพี่น้องนี่ละนี่ละนี่ต้นฉับับด้วยนะครับต้นฉบับ
ครับขอบคุณคร บ ครับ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 
ผู้ใด มวลผู้ใดสนใจติดต่อมาได้ครับทางช่องอาร์ฮอมเลนี่ครับนี่แต่งเองร้องเองใครสนใจเพลง
ครับครับ
มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับนี่
มีอีกหลายเพียบ
หลายหลายสิบสิบเพลงครับ
เป็นสิบสิบเพลงครับผมแต่งไว้แล้วโอ้เข่าทาพี่น้องทำนองได้
ครับ ครับ ครับ
โอเคพี่น้อง โอ้นี่ผู้ใหญ่แดนครับเพิ่นอยู่นานี่ละ ทีมงานนาหน่อยคือ ทีมงานนาหน่อยครับ โอ้ โอเคโอเคเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องนี่คลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันไหม